อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้ง
แค่นี้ละแม่แม่ให้หนูคุยกับกระเป๋าเสืออีกแล้วหมูปิ้งเดินดูก่อน เดินเดินอ่าเดิน เปลี่ยนบ้างกิน
ตรงนี้นะ
วันนี้ได้ติปสองหมื่นวอนห้าร้อยบาท <laughs> อย่าบ่ให้เด้ เอาวันนี้เงินนี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้ามาดูบรรยากาศการทำงานในร้านอาหารกันนะคะ เดือนธันวาก็จะเป็นเดือนที่มีลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปี แล้วก็มีเทศกาลกินเลี้ยงสังสรรค์กันเยอะมากเลยค่ะ อย่างเช่นเทศกาลวันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ แล้วก็วันหยุดปีใหม่ที่จะมาถึงนี้อีกนะคะ เจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทที่อยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารก็พาลูกน้องมากินเลี้ยงค่ะ ร้านอาหารต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านพวกเราก็ขายดิบขายดีกันทุกร้านเลยค่ะทุกคนนานมาแล้วนะคะ มี เอฟ ซี อยากให้ซอถ่ายการแยกขยะที่ประเทศเกาหลีใต้ให้ดูหน่อยค่ะ ก็การแยกขยะที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ซีเรียสมากๆเลยนะคะ ทิ้งผิดไม่ได้เลย ถ้าเขาจับได้นะคะ เราจะโดนปรับเกือบ สามหมื่น บาทเลยนะคะ และปรับจริงด้วยค่ะ การแยกขยะที่ประเทศเกาหลีจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ถังนะคะ ถังแรกเนี่ยจะต้องเป็นขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ อย่างเช่นบุหรี่หลอดไฟนะคะ ทิ้งไว้อีกถังหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ถังที่สองนะคะ จะต้องเป็นขยะที่รีไซเคิลได้ ขวดพลาสติกกระดาษโลหะแก้วนะคะ และต้องล้างทำความสะอาดด้วยนะก่อนทิ้งอะค่ะ แล้วก็ถังที่สามนะคะ ก็จะเป็นพวกเศษอาหาร เช่นเปลือกผลไม้ เศษอาหารที่เหลือกินค่ะ แล้วก็ขยะประเภทสุดท้ายเลยนั่นก็คือ
เป็น
พวกเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้จะชิ้นใหญ่มากแล้วก็หนักมากเลยนะ ก่อนจะทิ้งเนี่ยต้องติดต่อสำนักงานเขตหรือเทศบาลท้องถิ่นก่อนด้วยนะคะ ว่าเขาอนุญาตให้ทิ้งหรือเปล่าค่ะ ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะทิ้งยากค่ะ ส่วนน้อยก็จะมีคนหัวหมอนะคะ ตอนกลางคืนน่ะแอบเอาไปทิ้งตรงจุดที่เขาไม่ให้ทิ้งอะค่ะ เฟอร์นิเจอร์หนักๆอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าพื้นที่ตรงนั้นเกิดการหัวหมออยู่บ่อยๆนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเอากล้องวงจรปิดอะมาตั้งไว้เลยค่ะทุกคน มาจับไว้เลยใครทิ้งนี่ฉันจับได้ทันที ทุกคนเขาลงทุนถึงขั้นตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อจับคนทิ้งขยะผิดนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่อาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการทิ้งขยะลอง search ดูใน Google ได้นะคะ ทิ้งขยะอย่างถูกต้องนะคะที่เกาหลี เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆ และกล้องวงจรปิดก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้วยค่ะ โอเคค่ะ เลย พวกผักกาดหอม พวกผักสลัดนะคะ เราว่าเราล้างสะอาดแล้วด้วยสายตาของเรา แต่ตรงโคลนใบของมันนะคะ ตรงจุดต่ำสุดที่มันอยู่ใกล้กับดินที่สุด มันอาจจะมีเม็ดทรายหรือเศษหินนะคะ ติดอยู่ก็ได้ เราก็ต้องตัดออกด้วยนะคะ
ภรรยาตัดผมให้ครับ เราสู้หน้าเด็กได้ไหมครับ สู้ได้คนหนึ่ง สู้ไม่ได้คนหนึ่ง ขออภัยหน้าเด็กด้วยนะครับ ขอโทษครับ
ข้าวหนึ่งทัพพี แล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมสามฟองค่ะ โรยด้วยสาหร่ายกรอบๆนะคะทุกคน ส่วนไข่ก็เหยาะซอส เอ่อ ถั่วเหลืองนิดนึงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ถ้วยเล็กแค่เนี้ย ทุกคนรู้ไหมว่าซอกินเกือบไม่หมดนะคะ เกือบแค้นเข่าค่ะ ทั้งกินไปแล้วก็ทั้งกินน้ำไปน้ำนะ แบบว่ามันกลืนไม่ลงค่ะ เพราะตอนเช้านะซอไม่ค่อยหิวข้าว แต่ก็ต้องกินนะคะ ข้าวสวยเกาหลีก็จะมีความนุ่ม ความนิ่ม ความเหนียวมากๆเลยนะคะเวลาที่ซื้อข้าวสารมาก่อนที่จะนำไปหุงเนี่ย ต้องเอาไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะ แล้วค่อยหุงค่ะทุกคน แล้วจะได้ข้าวออกมาที่อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นวุ้นลูกโอ๊กค่ะ ให้เรานึกถึงเฉาก๊วยค่ะ จะมีความเด้งๆดึงๆเหมือนกันเลย แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นจะไม่ค่อยหอมเหมือนเฉาก๊วยนะคะ คนในพื้นที่ตรงเนี้ยเขาจะชอบกินมากเลยค่ะ แม่ย่าก็เลยต้องทำติดร้านไว้ตลอดเลยนะคะ แต่เป็นการไปซื้อเข้ามานะ ทุกคนไม่ได้ทำเองค่ะ ทำเองค่อนข้างใช้เวลาและทำยากมากๆเนาะ เลยซื้อเขาดีกว่าค่ะ อันนึงก็ไม่แพงนะคะ แผงเขาจะขายมาเหมือนเป็นกระบะนึงเล็กๆอะค่ะ ร้อยกว่าบาทเอง ก็ขายได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ลูกค้าก็จะทานประมาณหนึ่งถาดต่อวันค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยำโทรจี รสชาติออกขมๆนะคะ ยำใส่ซอสก็จะมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดค่ะ แล้วก็ใส่ใบกระเทียมลงไปด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผัดเห็ดหอมนะคะ อร่อยมาก ซอชอบมากเลยเห็ดหอม เมื่อกี้ไม่ต้องตกใจเสียงหัวเราะของซอนะคะทุกคน เพราะว่าซองก็ตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะ แล้วก็ชอบหัวเราะแบบนี้มากเลย เพราะว่ามันรู้สึกสบายท้องนะคะ ทุกคนคือที่ซอหัวเราะเมื่อกี้นะคะ เป็นการหัวเราะที่ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปเลี้ยงฉลองวันเกิดพี่ชินข้างนอกกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นไปกว่านั้นเลย นั่นก็คือว่าจะไปนอนเต็นท์แคมปิ้งกันในวันพรุ่งนี้ ทุกคนไปพร้อมกันกับพวกเรานะคะ ถึงแม้ตัวของทุกคนจะไม่ได้ไปพร้อมกันกับพวกเรา ไม่เป็นไรค่ะ นั่งดูพวกเราผ่านหน้าจอแล้วก็เอาหัวใจมาก็พอค่ะ เดี๋ยวซอจะพาใจทุกคนนะคะ ออกไปแคมปิ้งพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้นะคะชื่อขนมอินจอนมีค่ะ เป็นขนมที่อร่อยมากๆ ถ้าทุกคนได้กินซอเชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบและบอกอร่อยกันเกือบทุกคนเลยค่ะ เป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวนะคะ ที่ผ่านการนึ่ง และนำไปตีไปนวดให้แป้งเนี่ยมีความเหนียวนุ่ม ยืดหยุ่น จากนั้นเขาก็จะนำไปคลุกด้วยผงถั่วค่ะ ผงถั่วเหลืองนะคะ และในผงถั่วเหลืองเขาก็จะมีเกลือมีน้ำตาลผสมลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เนื้อสัมผัสนะหนึบหนับเคี้ยวเพลินสุดๆ กลิ่นหอมผงถั่วได้รสชาติเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ และขนมตัวนี้นะคะยังมีความหมายที่ดีด้วยค่ะ หมายถึงความแข็งแกร่งแล้วก็ความมั่นคง เขาจะนิยมใช้ในงานมงคลแล้วก็เทศกาลต่างๆค่ะ
전기 다 했어?
ทำอะไรอ่ะ
ทำงาน
ทำงานอะไรอ่ะ
แม่พอไปถูกนะ
ไปสูบน้ำทำที่ไหนอ่ะ
โอเคน้ำก็แสงโลก
ไปสูบน้ำที่โนนเทค โนนเทคอะไรอ่ะ
มันแข็งแล้ว อยู่โน้นเป็นคุณอะไร
โนนเทคนะผู้ใดแม่
อันน้าตะเกียบเด็กที่เศร้าไว้เด็ก
ขนา
ตัวเสนา
ด
ทางนี้
แล้วตอนนี้แม่อยู่ไสนะ
แม่อยู่หน้าบอกโอย
<laughs> น้าเสือโหย เสือโหยมีน้าอยู่ติแม่
เออมีอยู่หน้าเศร้าเศร้าก็ยัง
กินข้าวกับต้มไข่ กินข้าวกับต้มไข่
เออ ไง
แค่นี้ละแม่แม่ให้หนูคุยกับกระเป๋าเสืออีกแล้ว โทรหาแม่ร้อยยามใดก็มีแต่เฮ็ดเวียกค่ะทุกคน คือกันกับเฮานี่ล่ะ เวลาซอว่างซอโทรไปแม่ก็เฮ็ดเวียกนะคะ เวลาแม่ว่างแม่โทรมาซอก็เฮ็ดเวียกค่ะทุกคน แต่ว่าก็เอาโทรศัพท์วางไว้แล้วก็คุยกัน แต่ของแม่ร้อยนี่หนักสุดคือเอาโทรศัพท์วางไว้ในกระเป๋าเสื้อ กระเป๋าถุงส่งแล้วก็คุยกับซอไปนำ ซอก็ได้เว้ากับกระเป๋าถุงส่งถุงเสื้อเลานี่ล่ะค่ะทุกคนบักดูนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เอาไปวางไว้ขอนไม้ มดไต่ปลวกไต่ซอเห็นเบิด มดมาจักโต ซอก็นั่งแนมเบิ่งมดมันไต่ แล้วก็เว้ากับแม่ค่ะ แม่เลาก็ขุดบักจอกขุดหยังของเลาไปค่ะ
รวยลูกค้ามาแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน
หม้อนี้ก็จะเป็นข้าวจี่เกาหลีนะคะนำมาทำเป็นข้าวต้มค่ะ ก็จะเสิร์ฟหลังตอนที่ทุกคนกินเนื้อกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟตบท้ายค่ะ คนเฒ่าคนแก่นี่กินดีมากเลย เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ทุกคนก็เสิร์ฟดีขนาดเลยค่ะ
ทุกคน
ซอยืนอยู่ดีๆก็ได้ทิปค่ะ คุณตานะอายุมากแล้วนะคะ เอาทิปให้ซอค่ะ แกบอกว่าอินชาฉาแดก็คือการทักทายการสวัสดีอะทำได้ดีมากเลยก็คือแบบทำดีจังเลยนะคะ แกประทับใจค่ะเออแกก็เลยให้ทิปซอค่ะ ซอก็ดีใจแล้วก็ทั้งไม่อยากรับด้วย เพราะว่าแกอายุมากเลยค่ะที่ตนเพิ่นแหมเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วเพิ่นให้เงินเฮาจั่งซี้เฮาก็บ่อยากบ่อยากได้ปานใดค่ะทุกคน
받았어 요
อันนี้แม่ย่าก็ให้ซออีกแล้วค่ะบัดทีนี้เพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินสดนะคะทำให้แม่ย่าดีใจค่ะ
วันนี้ได้สองหมื่นแล้ววันนี้
ก็เลยให้ทิปนะคะ แต่ถ้าลูกลูกค้านะใช้บัตรเครดิตคนนั้นก็จะไม่ได้ทิปนะทุกคน นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็ได้สองเด้งเลยทุกคน
เอาขยะไปทิ้งครับ
อันเอาขยะไปทิ้งก่อนค่ะ
จ้าเสร็จละออกมาออกมาเร็ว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 มาเร็วเร็ว
และนี่เปิดประตูค่ะ แมวซอเห็นซอได้ทิปค่ะ อุ้ยแลนออกมาซอโตหอมมื้อนี้
ก็จะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวบอกคนจะมารับวันไหนคะวันเจวะ
อ๋อ 화요일 หนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งวันอังคารอันนี้เราก็เทคนหล่อนี่ชอบหญิงเนาะมันไส้คนหล่อจริงๆยิงเกินน้ำช่องมานี่สิ พี เอฟ ซี บอกว่าสร้อยคอมันเล็กอะมาให้พี่ซอเช็คให้นะเล็กจริงหรือเปล่าขอเช็คหน่อยมาจะกินไหมขนมเนี่ยอย่าไปสกัดดาวรุ่งเนี่ยเนี่ยอ่ะเอาไหมขนมเนี่ยอ่ะเอาเอาเงินไหมเอาเงินไหมวันนี้ได้ทิปสองหมื่นวอนห้าร้อยบาท <laughs> ไหนมาพี่ซอเช็คซิว่าสร้อยคอมันเล็กแล้วใช่ไหมอ่ะ พี เอฟ ซี ถามเนี่ยโอ๊ยบักน้ำโศกนี่โอ้ยเสียวมันไปปล่อยวัดเสียเอาบ่เงินนี่มาเอาเร็วๆโอเคจับคอมก่อนค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเช็คก่อนกำไลคอสร้อยคอนำโชคนะคะเอานิ้วสอดเข้าไปได้อยู่ค่ะยังได้อยู่แต่ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าสร้อยคอนี้มันขยายไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวไปซื้อใหม่ให้อืม <laughs> บ่ให้ดอกซอยเสียวไปซื้อสร้อยคอให้เด้อ
นี่คือหัวไชเท้าดองที่เกาหลีใต้ค่ะ มีหลายแบบมากๆเลยนะคะ แต่ละแบบเขาก็จะเอาไปกินกับอาหารที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างอันที่เป็นแผ่นกลมๆเขาก็จะเอาไปห่อพวกเมนูปิ้งย่างกันนะคะ ส่วนอันที่เป็นเส้นยาวๆเขาก็จะเอาไปทำข้าวห่อสาหร่ายกันค่ะ แต่ว่ามีหลายแบบก็จริงแต่รสชาติเนี่ยคือรสชาติเดียวกันหมดเลยนะคะ มีความ หวานอมเปรี้ยวค่ะ แล้วก็กรอบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวซอพาทำค่ะ วันนี้ซอจะพาทำทั้งหมดสองแบบนะคะ แบบเส้นยาวๆค่ะ ที่กินเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นเครื่องเคียงกินกับไก่ทอดก็ได้ หรือเอาไปทำข้าวห่อสาหร่ายก็อร่อยมากๆเลยนะคะ นำหัวไชเท้ามาหั่นเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือนำหัวไชเท้าทั้งหัวนะคะ มาขูดเป็นแผ่นบางๆกลมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเอาไว้กินกับพวกเมนูปิ้งย่างทุกชนิดนะคะ เอาไว้ห่อ จากนั้นก็เอาหัวไชเท้าเรียงลงในกระปุกไว้แล้วเดี๋ยวไปทำน้ำดองกันนะคะ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งลิตรค่ะ น้ำตาล สองร้อยหกสิบ กรัม เกลือ สี่สิบ กรัม นำไปตั้งไฟนะคะ ให้น้ำเดือดเลยค่ะ ให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้ว ใส่น้ำส้มสายชูลงไป สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ปิดไฟ เติมสีเหลืองลงไปนะคะ สีผสมอาหารหรือสีทำขนมได้เลยค่ะ จากนั้นก็พักไว้ให้น้ำเย็นก่อนนะคะ พอน้ำเริ่มเย็นแล้วก็นำมาเทลงในหัวไชเท้าที่อยู่ในกระปุกได้เลยค่ะ ส่วนแผ่นกลมๆนี้นะคะ ก็เป็นสูตรเดียวกับสีเหลืองค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ใส่สีผสมอาหารลงไปแค่นั้นเองค่ะ สำหรับใครที่อยากทำกินในปริมาณน้อยๆนะคะ ก็ให้ทำตามสูตรหน้าจอได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าให้หารสองนะคะ อย่างเช่นซอใส่น้ำไปหนึ่งลิตร ก็ให้ใส่ไปแค่ครึ่งลิตรทุกอย่างอย่างละครึ่งจากของซอหมดเลยค่ะ
หมูปิ้งนะ ป้า
ซอสั่งเสื้อมาให้หมูปิ้งกับตังตังค่ะ
อย่าตั้งตั้งที่ ตั้งเชียว
ตอนแรกสั่งมาให้ตังตังก่อน เป็นเสื้อ อ่า เสื้อกันลม กันน้ำนะคะ หิมะตกใส่เนี่ยโดนหิมะนะ อ่า เด็กๆก็จะตัวไม่เปียกค่ะ แล้วก็กันลมได้ทำให้อุ่นด้วยค่ะซอก็ลองสั่งมาให้ตังตังใส่ก่อนค่ะว่าใส่ไซส์ไหนพอดีไหม
อ้าวปิ้งก็ได้เสื้อ ตัวเดียวกันกับ เลยนะเนี่ยใส่พอดี
ตังตังเนี่ยใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ฟิตพอดีเลยนะคะ คือเกือบจะเล็กไปด้วยซ้ำ ก็เลยกะไซส์ของหมูปิ้งได้ค่ะ เลยสั่งไซส์ สามเอ็กซ์
ไม่เดินล่ะ
แอลมาให้หมูปิ้งค่ะ ใส่พอดีเด๊ะเลยแต่ว่าคนหล่อนี่ไม่ยอมเดินเลยนะคะ
มันเดินได้ค่ะไหนลองเดินก่อนเดินเดินอ่ะหมูปิ้งเดินดูก่อนเดินเดินอ่ะเดินเดินก่อนครับเดินเดิน
ตังตังกับหมูปิ้งก็จะมีนิสัยที่ต่างกันมากเลยนะคะ ตังตังเนี่ยเวลาที่ซอเอาผ้าห่มไปให้เขา เอาเสื้อผ้าไปให้เขาใส่นะ เขาจะชอบมากๆเลยค่ะ เขาจะนอนกอดมัน เขาจะอยู่กับมันนะ แต่ว่าหมูปิ้งเนี่ยจะเป็นแผนกทำลายค่ะ ก็คือจะถอดออกไม่อยากใส่ เอาผ้าห่มไปให้จะรื้อออกมา แล้วก็กัดเล่นนะคะ มุนอุยปุยค่ะ
นกเป็ดนกเป็ด โอป้า เรียกหมูปิ้งหน่อย
การเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ ก็ทำให้ได้รู้อะไรเยอะนะคะ เกี่ยวกับมนุษย์ก็เหมือนกันค่ะทุกคน เราเลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าเขาจะมีนิสัยในแบบของเขาที่มันมากับเขาเลยอะ ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยค่ะ
เสื้อออกมาเสื้อแม่
เลี้ยงเหมือนกัน พูดคุยเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่านิสัยไม่เหมือนกันสักตัวเลยค่ะ
แม่ให้โอป้าเหรอคะ ต้องเอาเสื้ออุ่นไปเนาะ
그거 이거 싶다. 이거 우와
อ๋อพยนอยากใส่เมื่อ ก่อนหนูว่าซื้อให้เย็น
어, 있어. 어.
หัวไชเท้าที่ดองไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ตอนนี้พร้อมรับประทานแล้วค่ะ บอกเลยว่ากรอบหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไอ้แผ่นบางๆเนี้ยซอชอบมากเลย เอาไปห่อหมูนะ อร่อยอร่อยค่ะ ส่วนแผ่นเป็นเส้นๆสีเหลืองๆนะคะ ก็เอาไปตัดเป็นชิ้นเท่าลูกเต๋ากินกับไก่ทอดเข้ากันสุดๆเลยค่ะ หรือเอาไปห่อข้าวห่อสาหร่ายก็ยิ่งอร่อยค่ะ
เปลี่ยนบ้างกิน
밥 볶아 먹자.
ขอบคุณค่ะ
이따 밥 볶아 먹. 하나 드세요. 고기는 제가
พอทานหมูไปได้สักพักก็ข้าวลงไปคลุกกับพวกกิมจิเศษผักต่างๆเศษหมูที่อยู่ในกระทะ แล้วก็หยอดน้ำมันงาลงไปนิดนึงนะคะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ตักกินก็จะได้เป็นข้าวผัดกิมจิมาอร่อยและหอมมากๆค่ะ
음.
음.
엄청 맛있다, 봐봐.
สำหรับ อี พี นี้ซอและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ไปเลี้ยงวันเกิดพี่ชินข้างนอก แล้วก็ไปแคมปิ้งกันข้างนอกด้วยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ